มาอยู่กับผมอีกแล้วครับในซีซั่น 25 ก็มารีวิวอีกตามเคยครับ มาอยู่กับรถ meta ประจำซีซั่นนี้นะ เป็นรถพลาสมาแบบอัปเกรดนะ เรามากดกันเลยครับ กดมาเรื่อยๆ เราก็จะได้เลือกสีตามเคยครับ มันก็เป็นแค่สีนะ ทั้งสองสีนี่ไม่ต่างกันในเรื่อง stat เพียงแค่สีต่างกันฝั่งซ้ายคือพลาสมาโคเมตส่วนฝั่งขวาคือพลาสมากรีมนะ ผมจะเลือกเป็นพลาสมากรีมครับ ทีนี้เราก็ กดต่อให้ครบ 360 กุญแจ สิ่งที่เราต้องการคืออันสุดท้ายนี่เลย สปอยเลอร์นะ ยังไงก็ต้องกดให้มาถึงตรงนี้นะ 360 กุญแจสำคัญมาก มาเราไปดูกันว่าเราได้อะไรบ้าง เราได้มาแล้วครับ รถพลาสมากรีมของเรา เรามาดูโดยรอบคันกันเป็นยังไง ก็ถือว่าสวยงามครับ แล้วก็ที่สิ่งที่พิเศษซีซั่นนี้นะ จะมีระบบไอ้นี่ความชำนาญรถตรงนี้นะ เราเล่นบ่อยๆ เอาไปลง rank บ่อยๆ เราจะได้ค่าความชำนาญมา ก็ไม่มีอะไรมากครับ ทีนี้เราได้รถมาแล้วทำไงก่อนครับ อัปเกรดก่อน อัปเกรดเสร็จแล้วผมก็จะอัพเป็น 10 10 ข้างบนนี่ 10 10 แน่นอน ส่วนข้างล่างอีก 2 ช่อง แล้วแต่คนนะ อันนี้ลอกกันไม่ได้ ส่วนผมจะอัพเป็น 6 กับ 9 ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดแต่ละคนนะ ไป overclock ต่อ เรียบร้อย ทีนี้เรามาดูสีกัน ในส่วนของพลาสมากรีมข้างในจะมี 3 สี แดงเขียวน้ำเงิน ถ้าเป็นพลาสมาโคเมตสีตรงนี้จะไม่เหมือนกันนะ ดูข้างในในส่วนพลาสมากรีมก็จะเป็นดำกับขาว ผมขอกดเป็นอะไรก็ได้ดำกับขาว น่าจะสวยทั้งคู่ ได้สีดำมาครับ โอเค ได้หมดเลยตรงนี้ดำกับขาวผมว่าสวยเหมือนกัน มาดูแสงบ้าง แสงตรงนี้ อันนี้ผมยังไม่ได้ปลดล็อกนะ อันนี้สวยมาก มันต้องกดหลังจาก 360 กุญแจนะ อันนี้ของผมยังไม่ออก มันสามารถกดไปได้ถึง 400 ส่วนอันนี้ก็ ซื้อได้เลย แลกได้เลย นี่เลย เอาอันนี้แหละ รถเราพร้อมขับแล้ว ตัวละครเราพร้อมหรือยัง เราไปดูตัวละครดีกว่า ตัวละครซีซั่นนี้เป็น
Overclocking initiated, just some final adjustments, and installation complete.
น้องเคเลนนะ น้องเคเลนตัวสีส้มกำลังกดโน้ตบุ๊กอยู่ เรามาดู stat กัน stat ก็จะเป็น baseline บวก2กับ Drag Power บวก2ก็ไม่สำคัญครับ อย่าไปสนใจ เรามาดูความสวยงามของมันดีกว่า ผมว่าก็เฉยๆว่ะ ไม่รู้ดิ <laughs> ก็ประมาณนี้ครับ ตัวละครกับรถนะ เรามาดูภาพรวมตรงนี้ สิ่งที่เราได้มาครบเรียบร้อย รถพร้อม ตัวละครพร้อม งั้นเราไปลองขับกันเลยดีกว่า ในส่วนของความหรูหราความสวยงามเต็ม 10 ผมให้สัก 6 แล้วกัน ผมรู้สึกเฉยๆว่ะ แต่ลองขับตรงนี้ผมรู้สึกว่ารถมันคันเล็กมากเลยว่ะ <laughs> รถคันเล็กกว่าที่คิดว่ะ เดี๋ยวเอาไปเปรียบเทียบกับ Plasma คันเก่าเนี่ย ผมทำมาให้ดูตรงนี้นะ เปรียบเทียบกับ Plasma คันเก่าดูความคล่องตัวมันต่างกันเยอะมาก คันเล็กกว่าเยอะเลยนะ เข้าช่องแคบนี่สบายเลย เรามาดูเปรียบเทียบตรงด่านคอสมิกเนี่ย ดูดิความแตกต่าง ความกว้างของรถ มันทำให้การเข้าซอกแซกแตกต่างกันนะ แล้วซีซั่นนี้มีด่านใหม่ครับ Skyway เราถือโอกาสเอารถคันใหม่มา test ในด่านใหม่กันเลยดีกว่า ผมไปดู replay เกาหลีมาแล้วนะ แต่ว่ายังไม่ได้เคยลองขับเอง ดูด่านน่าสนุกอยู่ครับ ซิกแซกไปมา ตามที่ไปดูเกาหลีมาครับ ผมชอบด่านนี้ตรงที่มันมีเนี่ยไอ้บูธเขียวๆเยอะเนี่ย มันทำให้รู้สึกสนุกขึ้นนะ มันแบบพุ่งพุ่งพุ่งอยู่หลายรอบเนี่ย ผมชอบ พุ่งแล้วพุ่งแล้วนี่ อันนี้กระเด้งดึงไง มันทำให้รู้สึกสนุกขึ้น <laughs> เบรกดิฟไป ยังกะมุมไม่ถูก เบรกดิฟตรงนี้ อ้าว แล้วหน้าทิ่มไปหน่อย ไม่เป็นไรมา test drive ชมบรรยากาศด่านใหม่ชิวๆ ประมาณนี้ครับ ด่านใหม่ สนุกครับผม เดี๋ยวมาเล่นใหม่อีกรอบ แค่จะมาขับให้ชมบรรยากาศเฉยๆ <laughs> เรารีวิวมาถึงตรงนี้แล้ว เรายังไม่ได้บอกเลยว่ามันราคาเท่าไหร่ <laughs> เดี๋ยวมือใหม่ที่มาเล่นเดี๋ยวงงนะ ในซีซั่นนี้นะ ใครอยากเติมแบตก็เหมือนเดิมมันจะมีมาให้ทุกซีซั่น กดตรงนี้นะ เข้าไปก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ สรุปให้เลยสั้นๆนะ เห็นตรงข้างล่างขวาไหม 500 บาท เราจะต้องกด 6 ครั้ง 6 ครั้งก็เป็น 3,000 บาทนะ 3,000 บาทได้อะไรบ้าง ได้แบต 10,000 กว่าแบต ได้ไอเทมทั้งหมดในช่องกล่องสี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ย ในราคา 3,000 บาท ถือว่าคุ้มมากนะ คุ้มมาก ถ้าเติมร้านข้างนอกถูกกว่านี้ เมื่อกี้ 10,000 แบตนะ อีกช่องทางหนึ่งคือแผนการลงทุนตรงนี้ มันจะสะสมประมาณเดือนละ 2,500 แบต สะสมไป 4 เดือนก็ 10,000 แบตเหมือนกัน แล้วก็ถูกกว่าเยอะ แล้วก็เหมือนเดิม ตรงนี้เติมตรงผ่านเกม ไม่แนะนำเด็ดขาดแพงมากนะ สรุปเลยอย่ามาเติมตรงนี้ ใครอยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมไปดูคลิปนี้ครับ ผมทำไว้ให้แล้วนะ สรุปทุกอย่างในเกมว่าอะไรกี่แบตกี่บาทต้องเติมยังไงอะไรเท่าไหร่ ไปดูคลิปนี้ครับผม ผมแปะลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะ ก็จบการรีวิวสำหรับวันนี้ครับ ใครมีความเห็นอะไรคอมเมนต์กันมาได้นะ เดี๋ยวผมจะปิดคลิปด้วยการทำ New Record ด้วยรถคันใหม่ ไปดูกันเลย